สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และอยู่ต่างประเทศเนาะ บ่ว่าจะอยู่ประเทศใดก็กราบสบายดีและสวัสดีเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องนาลีสาวตะโอ้ยคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> บ่ได้พ้อกันก็หลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็คิดฮอดคิดถึงพ่อแม่ FC เมิดสู่ผู้สู่คนคือเก่าเนาะ แต่ว่านาลีบ่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปเนาะ ถ่ายคลิปจักมื้อก็ 2-3 มื้อเนาะพี่น้อง ประมาณ 2 มื้อหรือ 3 มื้อนี่แหละ ที่บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่ง ก็เนื่องจากว่า คือนาลีบอกในคลิปก่อนๆ แล้วเนาะว่า นาลีมาขายเครื่องช่วงนี้เนาะ ขายเสื้อผ้าเด็กน้อย แล้วก็เสื้อผ้าผู้ใหญ่เนาะ คือไปฮับจากเอื้อยที่เปิ้นเป็นคนเวียดนามเนาะ แล้วก็ไปขายต่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่มีโอกาสได้ถ่ายเนาะ เพราะว่าเวลาเฮาไปขายนะ แบบเฮาเลาะขายหั้นนะพี่น้อง ถ้าเฮาถ่ายคลิปแม่นเขาเจ้าจะบ่ซื้อนำเฮาเนาะ เฮาแบบเลาะตามเฮือนตามบ้านเขาเจ้าหั้นนะ เขาเจ้าจะบ่ซื้อ แบบเขาเจ้าอายกล้องเนาะ เขาเจ้าบ่อยากเข้ากล้อง มันก็มีบางคนที่เขาเจ้าบ่คิดหยังแบบเข้าได้ แต่บางคนเขาเจ้าก็บ่อยากเข้ากล้องเนาะพี่น้องเนาะ นาลีก็เลยแบบบ่ได้ถ่ายหั้นนะ ลีก็เลยแบบบ่ได้ถ่าย โอ้ เสียงประมาณนั้นเบิ่งนะ ลีก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะ และมื้อนี้นาลีมาไวเนาะ ตอนนี้ก็ 4 โมงพี่น้อง 4 โมงครึ่งเนาะ ตอนอัดคลิปนี่พี่น้อง มื้อนี้นะแบบนาลีมาไวแน่ แต่ขายเครื่องปกตินี่มา 6 โมงเนาะ 6 โมงก็มืดแน่ แต่ว่ามื้อนี้เฮามาแต่เว็น เพราะว่าเอื้อยเฮาโทรมาเนาะ เอื้อยกกเฮาโทรมา เพิ่น มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ และเพิ่นอันโทรมาให้เฮาแบบมาไวแต่ขายเครื่องหั้น เพราะว่าเพิ่นอยากให้เฮานะมาหดผักให้เพิ่นเนาะ แล้วก็มาเบิ่งเฮือนให้เพิ่นหั้นนะพี่น้อง แบบมาจอบเบิ่งเฮือนเนาะ ย้านมีงัวเข้ามากินอันเครื่องผลปลูกเพิ่นอีหยังหั้นนะ ย้านงัวมันบุเข้าเนาะ ตอนนี้นาลีอยู่เฮือนเอื้อยคือเก่า เฮือนเอื้อยกกเนาะ แม่ของเอื้อยที่เพิ่นมีลูกแฝดสองคน และคนหนึ่งผู้เว้าได้ คนหนึ่งเว้าบ่ได้เนาะ ปากกึก หลานของนาลีเอง เพิ่นมักแล่นมาเข้ากล้องนำดอก คันนาลีถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้มีเนื้อหาสาระอีหยังดอกเนาะ มาเฮ็ดคลิปย้อนว่าคิดฮอดพ่อแม่ FC เฮา บ่ได้ลงคลิปเนาะ ช่วงนี้เนาะ เฮาก็เลยแบบสิมาอัดคลิปมื้อนี้ สิมาเฮ็ดคอนเทนต์ก็แม่นเนาะ สิมาหดผักให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง <laughs> ปาเฮือนก็หกเลยพี่น้อง ก็คือพวกช่วงนี้แบบวุ่นๆ เนาะ กลนมันต้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปกลนมันต้นซอยหญ้าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอื้อยของนาลีเพิ่นไปกลนมันต้นซอยหญ้าเพิ่นอยู่บ้านดูบ่อนหน้านาลีนี่แหละเนาะ ใกล้ๆ แต่ว่านาลีหั้นช่วงนี้ไปขายเครื่องมือสองเนาะ แต่ถ้าว่าข้าวสุกก็แม่นสิโจะเนาะพี่น้อง ถ้าข้าวนาสุกก็แม่นสิโจะไปขายเสื้อผ้าแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวซอยพ่อเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ข้าวบ่ทันสุกเทื่อ <laughs> เขาดำสาเนาะ เขาเลยก็เลยแบบสุก นานสุกกันในพี่น้อง โอ้ จับกล้องกับแบบสั่นๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือตามที่นาลีบอกเลยเนาะนาลีแบบ บ่ได้คอยถ่ายคลิปแล้วก็ไปขายเครื่องมือสอง แล้วก็ตามหัวข้อคลิปเลยเนาะนาลีมีข่าวดีสิมาบอกพี่น้อง หลังจากที่นาลีโฮดพักแล้วเนาะนาลีสิมีข่าวดีสิมาบอกพ่อแม่ FC เนาะเดี๋ยวเราไปติดตามนำกันเนาะว่าข่าวดีที่นาลีสิมาบอกก็คือข่าวหยังเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อย่าเผาคิดไปเองพี่น้องฝากนาลีเบาก่อนเนาะไปเดี๋ยวเราไปโฮดพักนำกันเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็พักก็บ่ได้ไล่หรอกเนาะ พักอยู่สวนเอื่อย อันนี้ก็แม่นเฮือนของเอื่อยเนาะเฮือนนาลีแบบกะบ่ใกล้จากเฮือนเอื่อยเนาะพี่น้อง สิมาโฮดพักให้เพิ่นมื้อนี้ เพิ่นโทรมาว่า ให้โฮดพักให้เนาะ เขาทางไหนล่ะบัดนี้ อือหือ โอ้ย รอดเขาพี่น้อง บ่มีไผถือกล่องได้บ่ได้โทรน้องทรายมาถือให้เนาะพี่น้อง นี่มาถือเอง บ่ละให้น้องทรายที่ฮักแพงกับเฮาหั่นนะเพิ่นมาถือให้เนาะ นี่พี่น้อง เอาสิพาพ่อแม่พี่น้องมาโฮดพักเนาะมื้อนี้เนาะ นี่พักกันอยู่ด้านนี้แหละเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง สิถ่ายสวนผักเอื้อยให้เบิ่งเนาะ นี่นะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักบัวที่นาลีซื้อมาเนาะ ซื้อมาเป็นหัว แล้วเราก็มาตัดปลายมันแล้วก็ ปลูกใส่เนาะเอื้อยเพิ่นก็ปลูกเป็นที่หอยแล้ว เบื้องพี่ก็ จะเป็นผักกาดเนาะพี่น้องผักกาดน้อย กำลังบงเนาะตัวนั้นกำลังหวานเนาะพี่น้อง นี่ก็ผักบัวนะสวนก็สิประมาณนี้แหละ บ่ได้ลายดอกเนาะ สิมาโฮดอันนี้ หัวสิไข่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปตักน้ำมาหดเลยเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้อง ทั้งลุ่มก็จะปลูกหัวสิไข่เนาะพี่น้องท่านนะ เอื้อยเราปลูกหัวสิไข่ แล้วไปหนึ่งบัวเนาะพี่น้องหรือว่าหนึ่งสัว ในอีกประมาณ2-3สัวเนาะ เดี๋ยว เปิดน้ำก่อน โอ้ยลำบากเนาะพี่น้องเนาะบ่มีมือกล้องเนี่ย จับเอง นี่เนาะ นี่ประมาณ2-3ส่วนนะพี่น้อง เพราะว่าพักว่าท่านหลายแล้วผูกว่าท่านหลาย นี่ก็แม่เนาะนี่ก็ว่าท่านโฮด โฮดเดี๋ยวจะสิมาบอกข่าวดีเด้อ มาหน้านี้นะพี่น้อง ดินมันสุ่มเนาะพี่น้อง เสร็จสิ้นไป สองบัวเนาะ ส่วนตัวนี้ เดี๋ยวเราสิมาหดผักบัวอีกส่วนหนึ่งเนาะ บัวตัวนู้น ลำบากเนาะ นี่บัวสุดท้ายพี่น้อง เงืองนานตัวนี้เนาะ เอาละพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะนาลีกับพาพ่อแม่พี่น้อง มา เฮ็ดคอนเทนต์กับบ่แม่นเนาะมาฮดผักเนาะพี่น้องเนาะ แล้วตอนนี้เฮาก็ฮดผักแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะบ่แม่นผักเฮาดอกผักเอื้อยเนาะแต่เฮาก็กินให้กันพี่น้องบางทีเฮาก็เก็บกินเนาะกับผักนำกันนั่นแหละ เพิ่นบ่ทันมาเทื่อเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่านาลีฮดผักแล้วแล้วนาลีก็สิกลับมื้อเฮือนนาลีเองเนาะแล้วภารกิจแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮามาต่อที่นาลีบอกไว้ตั้งแต่ทำอีทเนาะนาลีบอกว่ามีข่าวดีสิมาบอกพ่อแม่ FC เนาะข่าวดีนะแม่นยังเนาะเดี๋ยวมาเฉลยแล้วติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ข่าวดีนั่นก็คือ ตอนนี้เนาะนาลี บ่แม่นตอนนี้เนาะอีกประมาณ 3-4 มื้อเนาะนาลีจะบ่ได้ไป เลาะขายเครื่องแล้วแบบบ่ได้ไปขายเครื่องตามบ้านหรือว่าแบบขี่รถไปขายไกลๆเนาะพี่น้องเนาะนาลีจะบ่ได้ไปถ่ายแล้ว เพราะว่านาลี สินั่งขายแบบแคมทางเอาเนาะแบบว่าไปขายแบบแคมถนนเอาหั้นนะไผคนไกลไปไกลมาแล้วให้เขาเจ้ามาซื้อเนาะนาลีบ่ได้เลาะขายคือแต่ก่อนแบบไปค่ำไปเช้ามาค่ำจังซี่นะอาจจะบ่ได้เป็นแบบนั้นแล้วและสิเฮ็ดให้นาลีมีเวลาถ่ายคลิปหลายขึ้นเนาะพี่น้องเนาะบางทีก็2มื้อต่อ1คลิปเนาะบางทีก็มื้อละคลิปนาลีสิพยายามให้ได้ มื้อละคลิปเนาะเพราะว่าจุดประสงค์นาลีแต่นาลีก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์หยังหั้นนะฝากพ่อแม่พี่น้องขอแหละเนาะบอกให้นาลีเฮ็ดเลยเนาะว่ามักคอนเทนต์แบบใดเพราะตอนนี้นาลีกำลังจะ มีบอนขายเนาะแบบว่าไปเซาเขาเอาหั้นนะพี่น้องเซาดินเขาเจ้าแคมทางเนาะแบบว่าเฮ็ดอันโฮงแบบอิหยังก็ เอาผ้าบัดอิหยังผ้ากันแสงอิหยังเฮ็ดเป็นโฮงเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อขายเครื่องเนาะแล้วก็ คิดว่านาลีจะน่าจะ ขายน้ำนำเนาะขายน้ำปั่นพี่น้องหรือว่าขายเป๊ปซี่แคมทางเลยก็ขายหวยขายเสื้อผ้ามือสองนำเป็นที่เดียวกันเลยเนาะเป็นบอนเดียวกันเลยเนาะนาลีคิดว่าแต่ตอนนี้เฮาก็ได้มีแบบ สถานที่แล้วเนาะแต่ว่าเฮาบ่ทันได้ ไป เฮ็ดขายเทื่อเนาะ เฮาก็ต้องรอถ่ายอีกประมาณ 3-4 มื้อเฮาสิไปล่มกับเจ้าของดินเขาเจ้านะว่าสิอนุญาตให้เฮาขายเลขบ่แล้วก็ขายเสื้อผ้ามือสองแล้วก็ ขายน้ำปั่นเนาะหรือว่าน้ำเป๊ปซี่หยังต่างๆกาแฟนอกกาแฟนมนาลีจะขายประเภทอันนั้นเนาะ เพราะว่าตอนนี้นาลีก็แบบกำลัง สะสมทุนฮ้อนเนาะแบบว่าที่แบบตัวเองไปขายเครื่องเสื้อผ้ามือสองเพื่อสิมาเป็นทุนในการเปิดร้านน้ำปั่นร้านแบบร้านน้อยๆไม่ร้านใหญ่เนาะพี่น้องแบบขายแบบแคมทางแคมถนนอหย่างประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นข่าวดีของนาลีเนาะ สิเป็นแนวใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเนาะถ้านาลีได้ไปขายแล้วนาลีสิอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกครั้งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้นาลีบ่ทันได้มา ให้พ่อแม่พี่น้องพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเถอะเนาะเพราะว่านาลีกำลังลมนำเจ้าของที่เขาเจ้านะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นาลีก็บ่ขอเว้าหยังหลายเนาะนาลีอยากขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้จังได๋ก็คือเก่าฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้นาลีแบบนี้คือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้นาลีก็ขอจากไปก่อนถ้าหากว่าคลิปนี้บ่สนุกสนานหรือว่าบ่ถึกอกถึกใจก็กราบขอโทษขออภัยเนาะไว้เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีแล้วก็ขอบใจเนาะบ๊ายบายพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป